ก่อนที่เราจะไปรับฟังเนื้อหาในวันนี้ ผมอยากชวนทุกท่านมาเตรียมพื้นที่ในใจให้กว้างขวางและสงบเย็นซะก่อน ลองขยับร่างกาย หาที่นั่ง หรือที่เอนกายในท่าที่รู้สึกสบายที่สุด ไม่ตึงเครียดจนเกินไป และไม่หย่อนจนเกินไป ค่อยๆ หลับตาลงอย่างนุ่มนวล เหมือนกลีบดอกไม้ที่หุบลงในยามค่ำคืน สัมผัสถึงลมหายใจที่ไหลผ่านเข้า และไหลผ่านออก โดยไม่ต้องพยายามบังคับเขา แค่รับรู้ถึงความรู้สึกที่ลมสัมผัสปลายจมูก เมื่อลมหายใจเข้า ให้รู้ว่าร่างกายกำลังได้รับพลังงานใหม่ เมื่อลมหายใจออก ให้จินตนาการว่าความเหนื่อยล้า ความกังวล และเรื่องราววุ่นวายตลอดทั้งวันกำลังถูกระบายออกมา ทิ้งไปกับอากาศธาตุ หายใจเข้า ใจสงบ หายใจออก ปล่อยวาง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่หน้าผาก ที่หัวตา ที่ริมฝีปาก ปล่อยให้บ่าและไหล่คลายตัวลง เหมือนภาระที่เคยแบกไว้ได้ถูกวางลงบนพื้น ในพื้นที่แห่งความเงียบนี้ ไม่มีอะไรต้องรีบทำ ไม่มีที่ไหนต้องรีบไป มีเพียงคุณ ลมหายใจ และความรู้สึกตัวที่แจ่มชัด
คุณเคยสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วถูกความรู้สึกผิดจู่โจมหัวใจไหมครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงัด ขณะที่ร่างกายของคุณนอนอยู่บนเตียงนุ่มๆ แต่ใจกลับรุ่มร้อนว้าวุ่น คิดไปถึงวันเวลาที่ผ่านพ้น คิดถึงร่างกายและสังขารที่เริ่มถดถอย ปวดหลัง ปวดเข่า จนการจะลุกขึ้นมานั่งสวดมนต์นานๆ หรือเดินทางไปทำบุญที่วัดไกลๆ กลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยากลำบากเหลือเกิน ความรู้สึกหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นในใจของพวกเราคือ ฉันมีบุญน้อยลงหรือเปล่า ฉันกำลังจะกลายเป็นคนไร้ค่าที่ทำบุญไม่ไหวแล้วใช่ไหม ผมอยากบอกคุณตรงนี้เลยครับว่า อย่าเพิ่งถอนหายใจทิ้งไปเปล่าๆ เพราะความจริงที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ในความเงียบข้างหมอนของคุณนี่เอง ในฐานะกัลยาณมิตรทางใจ ผมอยากชวนคุณมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า บุญเงียบ หรือการสร้างพลังแห่งความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด บนพื้นที่ไม่กี่ตารางนิ้วที่คุณเอนกายลงนอนในทุกค่ำคืน บุญชนิดนี้ไม่ต้องใช้เงินทองมหาศาล ไม่ต้องอาศัยร่างกายที่แข็งแรงกำยำ และไม่ต้องประกาศให้โลกได้รับรู้ แต่มันคือการบ่มเพาะพลังงานจิตที่บริสุทธิ์ ซึ่งจะกลายเป็นร่มโพร่มไทรให้ชีวิตคุณได้อย่างอัศจรรย์ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า ในวันที่เราพยายามฝืนร่างกายไปนั่งสวดมนต์จนใจสั่น เพราะความเจ็บปวดรบกวน บุญที่เราได้รับจริงๆ คือความสงบ หรือคือความหงุดหงิดที่ต้องอดทนกันแน่ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนความเข้าใจเดิมๆ เปลี่ยนเตียงนอนที่เคยเป็นแค่ที่พักกาย ให้กลายเป็นวิหารแห่งการภาวนา เพราะชีวิตในวัยเก๋าที่เปี่ยมด้วยปัญญา คือชีวิตที่รู้จักใช้ข้อจำกัดของร่างกาย ให้กลายเป็นโอกาสของจิตใจ และความลับที่ว่านี้มีที่มาที่ไปจากสัจธรรมที่ลึกซึ้ง ซึ่งผมจะพาคุณย้อนกลับไปดูต้นกำเนิดของปัญญานี้ ว่าทำไมความสมดุลจึงสำคัญกว่าความพยายามที่ฝืนจนเกินไปในตอนหน้าครับ
เมื่อเราพูดถึงการสร้างพลังแห่งความดี หลายคนมักติดภาพการตรากตรำลำบาก แต่หากเราย้อนกลับไปมองที่หัวใจของธรรมะจริงๆ เราจะพบว่า พระพุทธองค์มิได้ทรงสอนให้เราเบียดเบียนตนเองเลยแม้แต่น้อยครับ เหมือนเรื่องราวของพระภิกษุรูปหนึ่งในสมัยพุทธกาลที่ชื่อว่าพระโสนะ ท่านเป็นผู้ที่มีความเพียรสูงมาก ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างหนัก ถึงขนาดเดินจงกรมจนฝ่าเท้าแตก เลือดไหลนองพื้น แต่ผลที่ได้กลับไม่ใช่ความพ้นทุกข์ กลับกลายเป็นความฟุ้งซ่านและการตำหนิตนเอง จนเมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบ จึงได้ทรงประทานโอวาทเรื่องพิณสามสาย สายที่ตึงเกินไปย่อมขาด สายที่หย่อนเกินไปก็ไร้เสียงที่ไพเราะ มีเพียงสายที่พอดีเท่านั้น จึงจะบรรเลงบทเพลงที่งดงามได้ ร่างกายของคุณในวัยนี้ก็เช่นกันครับ หากคุณฝืนจะทำบุญในรูปแบบที่ร่างกายรับไม่ไหว นั่นคือสายพิณที่ตึงจนใกล้จะขาด ใจที่กังวลอยู่กับความปวดเมื่อย ย่อมไม่สามารถเข้าถึงความสงบที่แท้จริงได้ บุญเงียบจึงเริ่มต้นที่ความพอดี การพักผ่อนอย่างมีสติ ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังขี้เกียจนะครับ แต่มันคือการรู้จักบูชาร่างกาย ซึ่งเป็นที่พักพิงของจิตใจอย่างถูกต้อง เมื่อเรายอมรับความจริงของสังขารได้ ใจจะเริ่มผ่อนคลาย และความผ่อนคลายนี้เอง คือประตูบานแรกที่จะนำพาเราไปสู่ความลับของการสร้างพลังงานบวก ในระดับที่ลึกซึ้งขึ้น มากกว่าแค่การนอนหลับไปเฉยๆ แต่ข้างในร่างกายของเรากำลังมีความลับบางอย่างทำงานร่วมกันอยู่ ซึ่งเราจะมาค้นหาความลับนั้นกันครับ
เรามาสำรวจความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นบนเตียงนอนกันต่อครับ การนอนในแบบของบุญเงียบ ไม่ใช่การหลับไปแบบไร้สติ แต่มันคือการภาวนาในท่านอน ซึ่งเป็นท่าทางที่ผ่อนคลายที่สุดสำหรับเราในวัยนี้ สุขภาพกายคือฐานของสุขภาพใจ หากคุณอดนอนหรือพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะความกังวล วันรุ่งขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนและขาดสติได้ง่าย การนอนคือช่วงเวลาที่จิตได้กลับมาเยียวยาตัวเอง เป็นการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หากคุณสามารถเอนกายลง พร้อมกับลมหายใจที่ผ่อนคลาย ทุกครั้งที่ลมไหลเข้า ให้รู้ว่าคุณกำลังได้รับพลังชีวิตใหม่ ทุกครั้งที่ลมไหลออก ให้รู้ว่าคุณกำลังปล่อยวางภาระทั้งปวง นี่คือสมาธิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณทำได้โดยไม่ต้องขยับตัวแม้แต่นิดเดียว บุญในความหมายที่แท้จริงคือความสะอาด การนอนที่หลับสนิทด้วยใจที่ตื่นรู้ คือการชำระล้างขยะอารมณ์ที่สะสมมาทั้งวันให้มลายหายไป เมื่อใจสะอาด พลังงานบารมีก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่คือความมั่งคั่งภายในที่ไม่มีใครแย่งชิงไปได้ แต่คำถามคือ ในความเงียบที่เรานอนอยู่นั้น อะไรคือกับดักที่แอบขโมยบุญของเราไปโดยที่เราไม่รู้ตัว เราจะมาค้นหาคำตอบนี้ใน part หน้าครับ
หลายท่านมักจะถามผมด้วยความกังวลว่า การนอนเฉยๆ จะได้บุญได้อย่างไร ในเมื่อไม่ได้ลงแรงทำอะไรเลย นี่คือกับดักที่คนใจดีอย่างเรามักจะติดอยู่ครับ เราถูกปลูกฝังมาตลอดว่า การทำบุญต้องแลกมาด้วยความเหนื่อยยาก ความเชื่อนี้ทำให้เราเบียดเบียนตัวเองโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในวันที่เราเริ่มทำสิ่งที่เคยทำไม่ได้แล้ว เราจึงเผลอลงโทษตัวเองด้วยความคิดที่ว่า ฉันเป็นคนไร้ค่า ความรู้สึกผิดนี้เองคือตัวกั้นบุญครับ เพราะบุญเป็นเรื่องของความสว่างไสวัย แต่ความรู้สึกผิดคือความมืดดำ ใจที่พยายามฝืนจนเจ็บปวด มันแอบสร้างความเหนื่อยล้าให้กับดวงใจโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ หากคุณนั่งสวดมนต์แต่ใจกลับเต็มไปด้วยความทรมาน และเปรียบเทียบตัวเองกับคนรุ่นหนุ่มสาว คุณกำลังทำให้ใจขุ่นมัวในคราบของงานบุญอยู่นะครับ บุญเงียบคือการเปลี่ยนทัศนคติใหม่ จากการทำเพื่อเอามาเป็นการทำเพื่อวาง เรามาอนุญาตให้ใจได้พักจริง ๆ กันดีไหมครับ เมื่อคุณนอนลงด้วยใจที่ปล่อยวางความต้องการที่จะเก่ง ความต้องการที่จะเป็นคนสำคัญ คุณจะพบกับความอิสระที่แท้จริง การยอมรับว่า วันนี้ฉันทำได้แค่นี้ และแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้ว คือเมตตาที่ยิ่งใหญ่ต่อตัวเอง และเมื่อใจคุณเริ่มเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา วิธีการปฏิบัติแบบเห็นผลจริง ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ง่ายและลึกซึ้งขึ้นทันที
เมื่อใจพร้อมแล้ว เรามาเรียนรู้ศิลปะของการสร้างพลังความดีในขณะที่หลับกันครับ การนอนแบบบุญเงียบ เริ่มต้นตั้งแต่การจัดเตรียมพื้นที่นอน ให้เป็นเสมือนวิหารที่แสนอบอุ่น ลดแสง ลดเสียง และลดความวุ่นวายในหัว ก่อนที่หนังตาจะปิดลง ให้เราเริ่มต้นด้วยการทบทวน บัญชีบุญในใจครับ ไม่ต้องหาเรื่องใหญ่โต แค่ขอบคุณตัวเองที่วันนี้ยิ้มได้ ขอบคุณขาที่ยังพาเดิน ขอบคุณน้ำหนึ่งแก้วที่ดื่มแล้วสดชื่น กระบวนการขอบคุณนี้คือการดึงความสว่างเข้ามาสู่จิตใจ จากนั้นให้ค่อยๆผ่อนคลายร่างกายทีละส่วน สังเกตความตึงเครียดที่ใบหน้า ที่ไหล่ ที่ปลายนิ้ว แล้วค่อยๆ ปล่อยมันออกไปกับลมหายใจ ในขณะที่โลกภายนอกอาจจะวุ่นวาย แต่บนเตียงนอนของคุณกำลังสงบนิ่งเหมือนผิวน้ำที่ราบเรียบ นี่คือสภาวะที่จิตจะเข้าสู่การหลับอย่างมีสติ พลังงานที่เกิดขึ้นในขณะนี้จะเข้าไปจัดระเบียบและเยียวยาทุกส่วนในร่างกายของคุณ การนอนที่ประกอบด้วยความตื่นรู้เช่นนี้ ให้ความรู้สึกอิ่มเอิบยิ่งกว่าพิธีกรรมที่ใจอย่างว้าวุ่น และพลังงานที่สะสมไว้จากการหลับแบบคุณภาพนี้เอง จะนำเราไปสู่ความลับประการถัดไป นั่นคือ พลังลึกลับที่ซ่อนอยู่ในความเงียบ พลังที่จะทำให้คุณมีบารมี โดยไม่ต้องเอ่ยปากครับ ความลับประการหนึ่งของบุญเงียบคือ พลังแห่งความเงียบครับ ในวัยที่อายุมากขึ้น เรามักถูกแวดล้อมด้วยเสียงที่ทำให้เราไขว้เขว เสียงความกังวลเรื่องลูกหลาน หรือเรื่องราวที่ชวนให้ตื่นตระหนก การเลือกกลับมาอยู่กับความเงียบข้างหมอน คือการกลับมาหาแหล่งกำเนิดของปัญญา ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ที่ทำให้คุณได้ยินเสียงของหัวใจตัวเองชัดเจนที่สุด ในขณะที่คนรุ่นใหม่พยายามส่งเสียงให้โลกได้ยิน พวกเรากำลังทำสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า นั่นคือการรับฟังธรรมชาติ ร่างกายที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา คือครูบาอาจารย์ที่กำลังสอนธรรมะให้เราฟังอยู่ทุกวัน การนอนมองความเสื่อมนั้นด้วยใจที่สงบ ไม่ตีโพยตีพาย นั่นแหละครับ คือยอดบุญ คือบารมีที่เกิดจากการยอมรับความจริง พลังแห่งความเงียบนี้จะช่วยลดภาระของใจ ทำให้คุณกลายเป็นผู้สูงวัยที่สุขุม ไม่หวั่นไหวกับคำพูด หรือการกระทำของใครได้ง่าย ๆ และความสงบที่คุณมีนี่แหละครับ ที่จะแผ่ออกไปรอบๆตัว กลายเป็นร่มเงาที่คนในบ้านรู้สึกได้ เมื่อเราได้พลังจากความเงียบแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือภาคปฏิบัติ 3 ท่าไม้ตายที่จะเปลี่ยนเตียงนอนของคุณเป็นสวรรค์ มีอะไรบ้าง มาฟังกันต่อครับ
เพื่อเปลี่ยนการนอนให้กลายเป็นการสร้างบารมีอย่างสมบูรณ์ ผมมีวิถีปฏิบัติ 3 ข้อมาฝากครับ ข้อแรกคือ การกราบหมอนด้วยหัวใจ ขอบคุณที่นอนที่รองรับร่างกายนี้มาตลอด ขอบคุณร่างกายที่เหนื่อยยากมาทั้งวัน การทำเช่นนี้ช่วยลดตัวตนทำให้ใจอ่อนโยนก่อนนอน ข้อที่สองคือ การให้อภัยเป็นทาน ก่อนจะหลับไป ให้สำรวจว่า วันนี้มีใครทำให้เราขุ่นมัวใจไหม ให้ยกโทษให้หมดสิ้น อย่าแบกขยะอารมณ์ข้ามไปสู่วันใหม่ บุญจากการให้อภัยนี้ยิ่งใหญ่กว่าการให้ทรัพย์ใด ๆ เพราะมันทำให้ใจคุณเบาเหมือนขนนก ก่อนจะเข้าสู่ห้วงนิทรา ข้อที่ 3 คือ การแผ่เมตตาให้ตนเอง บอกกับตัวเองว่า ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ร่างกายของฉันได้รับการพักผ่อนที่สมบูรณ์ การทำเช่นนี้ช่วยปรับใจให้สงบ และทำให้ระบบประสาทผ่อนคลายที่สุด ทั้งสามข้อนี้คือวิถีของบุญเงียบที่เรียบง่าย แต่ให้ผลลัพธ์มหาศาล ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา คุณจะเป็นคนใหม่ที่มีพลังชีวิตเต็มเปี่ยม และนี่คือกุญแจที่จะนำเราไปสู่บทสรุปที่สำคัญที่สุดของการเดินทางในครั้งนี้ครับ
การสร้างบารมีบนเตียงนอน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยครับ มันคือการเลือกสิ่งที่เหมาะสมที่สุดให้แก่ช่วงเวลาของชีวิตในตอนนี้ บุญไม่ได้อยู่ที่วัดเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่หัวใจที่รู้จักวางความรู้สึกให้ถูกที่ การที่ดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี ไม่ปล่อยให้ความรู้สึกผิดมาทำลายความสงบ นั่นคือคุณได้ทำหน้าที่ที่แท้จริงแล้ว จงจำไว้เสมอว่า ปัจจุบันขณะ คือพื้นที่เดียวที่คุณจะสร้างบุญได้ คืนนี้เมื่อคุณเอนกายลง ขอให้รู้สึกภูมิใจในทุกริ้วรอยบนใบหน้า ภูมิใจในร่างกายที่ผ่านโลกมาอย่างยาวนาน และภูมิใจในใจดวงนี้ที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ แม้ร่างกายจะขยับได้น้อยลง แต่พื้นที่ในใจคุณสามารถกว้างใหญ่ขึ้นได้ไร้ขีดจำกัด เปรียบเทียบอุปสรรคเหมือนพายุที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านอาจหลุดร่วงไปบ้างตามวัย แต่ถ้ารากฐานคือสติและปัญญายังมั่นคง คุณก็ยังคงเป็นต้นไม้ที่สง่างามได้เสมอ บุญที่สูงสุดคือการรู้เท่าทันใจตนเอง หากใจคุณมีความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น นั่นคือการสร้างบารมีที่สมบูรณ์ที่สุดแล้ว ก่อนที่เราจะจากกันไปในค่ำคืนนี้ และปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ผมอยากชวนทุกท่านมาร่วมกันแผ่ขยายกระแสแห่งความปรารถนาดีจากดวงใจที่สว่างไสวของคุณ ออกไปสู่จักรวาลที่กว้างใหญ่แห่งนี้ ให้เราตั้งจิตไว้ที่กลางอก สัมผัสถึงความอุ่นอ่อนและเมตตาที่มีต่อตัวเอง แล้วค่อยๆกล่าวในใจตามผมนะครับ ด้วยอำนาจแห่งบุญเงียบ และปัญญาที่เกิดขึ้นในคืนนี้ ขอให้ตัวข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้ร่างกายนี้ได้รับการเยียวยาและพักผ่อนอย่างสมบูรณ์ ขอให้จิตใจนี้สงบนิ่ง มั่นคง และตื่นรู้อยู่ในธรรม จากนั้นให้เราขยายความรู้สึกนี้ออกไป ให้กว้างขึ้น กว้างขึ้น แผ่ไปยังคนข้างกาย คนในครอบครัว ลูกหลาน และกัลยาณมิตรทุกคน ไม่ว่าเขาเหล่านั้นจะอยู่ที่ใด ขอให้เขามีความสุข มีดวงตาเห็นธรรม และพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง รวมไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพื่อนร่วมเกิด แก่ เจ็บ ตาย ขอให้กระแสแห่งความเมตตานี้ ช่วยประชโลมใจที่บอบช้ำ ช่วยดับไฟแห่งความโกรธแค้น และเปลี่ยนเป็นความเข้าใจอันดีต่อกัน ในยามที่ท่านกำลังจะเข้าสู่ห้วงนิทรา ขอให้มีสติเป็นเพื่อน มีเมตตาเป็นหมอนหนุน และมีปัญญาเป็นเครื่องห่มคลุมกาย หากฝันก็ขอให้ฝันอยู่ในกระแสแห่งบุญ หากตื่นก็ขอให้ตื่นมาพร้อมกับรอยยิ้ม และพลังชีวิตที่สดใส
ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนแห่งการพักผ่อนที่แท้จริง เพื่อวันใหม่ที่งดงาม และใจที่เก๋าและแกร่งยิ่งกว่าเดิม หลับฝันดีในอ้อมกอดของพระธรรมนะครับ สวัสดีครับ